Modern Night TV D Documentary เสนอ
จะไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกบ่ายโมงครึ่งวันเสาร์พบกับสาระบันเทิงอารมณ์ดีของคนที่สงสัยบางอ้อครับถ้าหากว่าพูดถึงศิลปะมวยไทยหลายๆท่านคงจะทราบนะครับว่าเป็นศิลปะการต่อสู้แขนงหนึ่งที่ดีที่สุดในโลกที่มีความเข้มข้นดุดันและเป็นที่โจทย์ขานกันไปทั่วโลกเลยทีเดียว และถ้าหากว่าพูดถึงสุดยอดเจ้าสังเวียนคนไทยในตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้น ผู้ชายคนนี้ครับ ใช่แล้วครับบัวขาวหรือสมบัติบัญชาเมฆกว่าที่นักมวยบ้านนอกชาวสุรินทร์คนนี้จะก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าแห่งสังเวียนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับวันนี้บางอ้อขอคลุกวงในพาท่านผู้ชมไปถึงบางอ้อว่าเขาทำได้อย่างไรในบัวขาวราชันแห่งสังเวียน วันนี้ครับ
คนไทยจะต้องแบบแห่ชมแล้วก็อยากจะดูการชกของเขา
เขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยบัวขาวนี่เหมือนพี่เบิร์ด
คนคนนี้ผมถือว่าทำให้รู้สึกว่ามวยไทยเป็นที่น่าเกรงขาม
น่ากลัว
มันสะใจดีต่อยสนุกดี
ล่ำเทบึกแมนมากๆ
ที่แน่ๆเลยคือชอบหุ่นมันล่ำ
ท่านผู้ชมครับเพิ่งทานข้าวเสร็จใหม่ๆแบบนี้หนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อนนะครับ เดี๋ยวต้องเดินทางไปถ่ายบางอ้อที่สุรินทร์ด้วยเพื่อความสะดวกรวดเร็วหากาแฟดื่มสักแก้วดีกว่าจะได้ตาสว่างนะครับ โอ้โห มีหลายรสชาติเลยนะครับเนี่ย แต่สำหรับผมวันนี้ต้อง Super Rich ครับแล้วก็จะเอาเอสเปรสโซ่ไปด้วยนะฮะไว้ฝากน้องทีมงาน ขอบคุณครับ โอ้โหค่ายมวยบัญชาเมฆไอ้น้อง ไปตามบัวขาวไหมพี่หน่อยเลยไป เฮ้ยน้องนี่พูดไม่รู้เรื่องเหรอบอกให้ไปตามบัวขาวไหมพี่หน่อยได้ยินไหมเนี่ยฮะ
อ้าวพี่หนุ่ม
บัวขาวอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์
มาใคร
ฮะก็มาหาอาจารย์นี่ครับ
เอาเมื่อกี้เห็นง้างมือง้างไม้มีอะไร
ไม่ได้ง้างอะไรเลยผมก็นี่ครับออกกำลังกายครับ
นึกว่าจะมีอะไร
ไม่มีครับไม่มี จะมาสมัครเป็นลูกศิษย์ครับอาจารย์ครับ
มีนาคม 2555 ชื่อของบัวขาวปรากฏบนสื่อแทบทุกแขนง เรื่องราวของเขากลายเป็นกระแสสังคมในวงกว้าง เขาคือราชันย์แห่งสังเวียนที่โด่งดังในระดับสากล ปรากฏการณ์บัวขาวฟีเวอร์ที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยทำให้วงการมวยบ้านเรากลับมามีสีสันและคึกคักมากขึ้นกว่าเดิม ผู้คนคลั่งไคล้และให้ความสนใจในวงการหมัดมวย เพราะบัวขาวหรือเจ้าดำ .com
นี่ก็เป็นที่คุณพ่อคุณแม่ทำให้
ท้องไร่ท้องนานี่คือตรงนี้นี่คือบัวขาวโตขึ้นมาเกี่ยวข้าวทำนา
ถูกต้อง ถูกต้องครับ แน่นอนครับ ใช่ใช่
เล่นน้ำอะไรอยู่ในนี้
เล่นน้ำอยู่นี่หมดเลยครับน้ำเนิ้มเล่นจนตั้งแต่เด็ก
โอ้
ยันเติบโตขึ้นมาใช่
วันที่ 8 พฤษภาคม 2525 เด็กชายสมบัติบัญชาเมฆหรือไอ้ดำตามคำที่เพื่อนเรียกถือกำเนิดขึ้นที่อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ พอบัวขาวอายุได้7 ขวบเขาก็มีความฝันแน่วแน่ว่าจะต้องเป็นนักมวยให้ได้หลังจากไปเห็นเวทีมวยครั้งแรกกับตาของตัวเอง วันนั้นเองที่เป็นจุดเริ่มต้นของการฝึกฝนอย่างเอาจริงเอาจังเพื่อสักวันเขาอาจเป็นไอ้ดำเด็กบ้านนอกตัวเล็กๆคนนี้ก็ได้ที่ก้าวขึ้นไปยืนอยู่บนเวที ด้วยความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังในที่สุดไอ้ดำของเพื่อนๆก็ก้าวขึ้นสู่เวทีมวยได้สำเร็จบัวขาวเริ่มต่อยมวยครั้งแรกตอนอายุ8 ขวบพออายุได้15 ปีเขาก็ออกเดินทางเข้าสู่กรุงเทพสังกัดค่ายปอประมุข และชื่อบัวขาวก็ถูกตั้งโดยกำนันแก้ประมุขโรจนตันซึ่งเป็นเจ้าของค่ายปอประมุขนั่นเองเมื่อเข้าสู่วงการมวยอย่างเต็มตัวบัวขาวปอประมุขก็กวาดเข็มขัดแชมป์มาครอบครองในเวลาอันรวดเร็ว
ท่านผู้ชมครับกว่าจะเป็นนักมวยที่สมบูรณ์แบบนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ได้มาฟรีๆต้องแลกด้วยความเจ็บปวดและหยาดเหงื่อที่หลั่งรินแต่สิ่งเหล่านี้นะครับได้สั่งสมเป็นประสบการณ์และเป็นความแข็งแกร่งที่เปรียบเสมือนเกราะเหล็กที่ทำให้นักมวยผู้นี้ประสบความสำเร็จครับ
และในปี 2547 บัวขาวเข้าร่วมแข่งขันชกมวย K1 World Max 2004 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น และสามารถคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จทำให้บัวขาวเริ่มเป็นที่รู้จักในระดับสากล จนกระทั่งปี 2549 บัวขาวเป็นนักมวยคนแรกและคนเดียวที่สามารถคว้าแชมป์ K1 มาครอบครองได้เป็นครั้งที่สองและนับจากนั้นเป็นต้นมาไม่มีใครไม่รู้จักบัวขาวอีกต่อไป
วันนี้ ผมก็ ทำหน้าที่ของผมสำเร็จ ขอบคุณครับ
ชื่อของเขาถูกกล่าวขานในระดับสากล เขาคือนักมวยที่คู่ต่อสู้เข็ดขยาด เขาคือนักมวยที่ดุดันและมีพิษสงรอบตัว บัวขาวครองใจแฟนๆทุกคนทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ
บัวขาวครับถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตวันนี้ฝึกซ้อมในฐานะเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิ
ครับ โอเคครับ
นะฮะ
ถ้าเกิดจะโหดจะเหนื่อยยังไงก็ไม่ว่าแล้วเพราะว่าเข้ามาเป็นนักมวยจริงๆเราก็ต้องอดทนต้องสู้นะ
ครับผม
จะเจ็บทางไหนโอ้ยเจ็บทำเจ็บไม่ได้ ไปเรื่อยๆใช่ใช่ต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลาดีมาก นี่ไม่น่าจะเป็นพิธีกรเลยรู้งี้จับมาต่อยมวยติดที่แรกก็ดีแล้ว
แน่นอนครับนี่คือการเด้งเชือกครับอาจารย์ ขวา
เวลาต่อยแล้วเวลาต่อยศพไอ้เสียงต้องออกด้วยไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ได้มันไม่มีพลังในตัว
อาจารย์
ใช่
อย่างนี้นะฮะ
อาวุธมันไม่แรงเสียงขู่ไปแล้ว
อ๋อโอเคโอเคเป็นเรื่องของจิตวิทยา
ถูกต้องครับ
โอเคครับ
ดีมาก อย่ามั่วอย่ามั่วไม่ได้ไม่ได้
อาจารย์ครับ ต่อยมวยทำไมเจ็บคอ ครูเถียนถ้าไม่ไหวแขนเขินอะไรเงี้ยบอกผมนะครับ ครู
อะไรเตะอะไรนะ
ฮะ
เตะอะไร
ก็เตะเป้าไง
นี่แรงมีแค่นี้เองเหรอ
กลัวเขาจะเจ็บ
เอาไหมดิ
เป็นไงเราก็ยัง
โอ้ย
แดงหมดแล้ว
ดู ไปเลย ไปเลยไปเลยเตะอย่างนี้
ผมกลับบ้านแล้วผมไม่เรียนแล้ว ให้แรงอย่างครูเลยเดินไม่ได้เลยพิธีกรบางอ้อเดินอย่างนี้
นี่แค่เพิ่งเริ่มต้นเองนี่แค่เพิ่งเริ่มต้นเอง
ฮะ ขาบวมนี่ผมวันแรกนะครับ
วันแรกผมหนักกว่านี้เป็น100 เท่า
อย่างนี้ผมเป็นคนล่อเป้าได้ไหม
โอ้ยสบายเลย
โอ้โหเราเองเตะนี่รับ
มาลอง มา
เฮ้ย
มา
เอา
ไป มา
เฮ้ย
ให้เลือกเอาจะเป็นเทรนเนอร์หรือจะเป็นนักมวย
เป็นนักมวยดีกว่า โหสั่นทั้งตัวเลยอ่ะนี่ขนาดแบบครึ่งเดียวเล็กน้อยของบัวขาวเองรับไม่ไหวอ่ะ
ใช่ ใช่นี่แค่นิดหน่อยเอง
แล้ว เวลาที่เตะไอ้นักมวย K1 บนเวทีนี่เต็มแม็ก
เต็มแม็กเลย
เพียงแค่เริ่มต้นแค่เพียงเศษเสี้ยวเดียวของการฝึกซ้อมในแบบฉบับบัวขาวหนุ่มบางอ้อก็พอเข้าใจแล้วล่ะครับว่าบัวขาวต้องมุ่งมั่นและอดทนขนาดไหนกับชีวิตที่อุทิศให้การฝึกซ้อมมวย6 วันต่อสัปดาห์มาตลอด20 กว่าปีโอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆนะครับเนี่ย
ภายใต้ร่างกายที่แข็งแรงกำยำน้อยคนนักนะครับที่จะรู้จักตัวตนที่แท้จริงของบัวขาวเพื่อสัมผัสกับอีกด้านหนึ่งของจิตใจของเขาบางอ้อขอตามติดบัวขาวไปยังสถานที่ที่เขารักและคิดถึงมากที่สุดนั่นก็คือบ้านที่เขาเกิดและเติบโตรวมทั้งผู้คนรอบข้างที่หล่อหลอมทำให้เขา เป็นบัวขาวอย่างในทุกวันนี้ครับ
บางอ้อมาเยือนถึงถิ่นบัญชาเมฆทั้งทีแค่ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ก็ยังไม่พอหรอกนะครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องขอลองขึ้นสังเวียนประชันฝีมือกับนักชกระดับโลกดูสักตั้งจะได้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย
บัวขาวเฮ้ยยังไม่แต่งงานนะ จบ
เดี๋ยวเป้ตบกัน
เฮ้ยเรียกตำรวจเลยเว้ย
เราต้องชิงต่อยก่อน
ตอนนี้คะแนนผมนำใช่ไหม
นำอยู่ครับ
คะแนนนำอยู่
ใช่
เพราะว่าเมื่อกี้เข้าไปหลายหมัดเลยอ่ะตับตับ เยอะ
โอ้โห บางอ้อต้องยอมโยนผ้าขาวยอมแพ้จริงๆนะครับบัวขาวคนนี้ตัวจริงและไม่เคยอ่อนข้อให้คู่แข่งคนไหน ผมคงต้องขอคืนสังเวียนแห่งนี้ให้กับราชันยอดนักสู้ซะแล้วเพราะคงไม่มีใครคู่ควรเหมาะสมไปกว่าเขาคนนี้อีกแล้ว
จารย์ครับยอมแล้วครับโอ้ นี่ ไม่ได้คิดว่าถ่ายรายการอะไรอยู่เลยใช่ไหมครับ เอาจริงเอาจังแบบ ให้ผมตายเลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
พอขึ้นเวทีแล้วใส่นวมแล้วเราต้องต่อยต้อง
ต้องเอาจริง
ต้องเอาจริงนี่คือบัวขาวนี่คือนักมวย
ครับ
ถึงแม้คู่ต่อสู้อาจจะไม่เก่งดูแล้วเราเป็นเนื้อต่อก็เยอะถ้าเกิดเราประมาทเมื่อไหร่นั่นแหละคือหนทางที่ดับแน่นอนเพราะว่าใครขึ้นไปบนเวทีตัวนั้นคือต้องสู้ ถ้าเกิดไม่สู้อย่าขึ้นมา
แต่อีกด้านหนึ่งของบัวขาวเบื้องหลังสังเวียนมวยกับชีวิตที่มือไม่ได้กำหมัดสวมนวมเขาคือลูกหลานชาวนาอย่างแท้จริงซึ่งทั้งสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาภาคภูมิใจไม่น้อยไปกว่ากันแม้แต่นิดเดียวนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวนี่เดี๋ยว เกี่ยวเองเลย
สักรอบนะ
หลายรอบเลยนู่นเลยครับเดี๋ยว
หลายรอบเลยโอเคครับอาจารย์ครับ
ขึ้นลุยเลย
ก็เตรียมตัวมาแล้วนี่แม่แต่งตัว
นั่นเลย เฮ้ย
โอ้ เฮ้ พอแล้วครับอาจารย์ครับ
เป็นไง
โอ้โห รอบหนึ่งสุดยอดเลยอาจารย์ ได้กลับมาใช้ชีวิต ที่ บ้านเกิดสุรินทร์แล้วรู้สึกไงบ้างครับ
นี่ครับคือ
ความสุข
วันนี้บอกตรงเลยผมดีใจที่ได้ พาพี่หนุ่ม
ครับ
ซึ่งเป็นขวัญใจของผมเหมือนกันที่พามาลงหน้าผมโดยตรงเลยแล้วก็พามาเกี่ยวข้าวเหมือนกับเป็นชาวนาคนหนึ่งเลยวันนี้
ครับ โอ้โห ขอบคุณ
จากการที่ผมได้รู้จักและพูดคุยกับบัวขาวหรือสมบัติบัญชาเมฆนักมวยลูกอีสานจากเมืองสุรินทร์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยไปไกลระดับโลกแล้ว ทำให้ผมรู้สึกนะครับว่าบนสังเวียนมวยที่เขาทำหน้าที่ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องแล้ว บนสังเวียนชีวิตที่ไม่มีพี่เลี้ยงไม่มีระฆังช่วยเขาก็ยังคงทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ ความมุ่งมั่นตั้งใจและความมีวินัยของเขานั้นสมควรเอาแบบอย่างเป็นอย่างยิ่ง และนี่แหละครับสุภาพบุรุษตัวจริงราชันแห่งสังเวียนที่บางอ้อและคนไทยทุกๆคน ภาคภูมิใจ
มวยเป็นกีฬาของยอดนักสู้นะครับที่จะต้องต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่พร้อมจะล้มเราได้ทุกเมื่อในขณะเดียวกันก็ต้องต่อสู้กับจิตใจของตัวเองนะครับไม่ให้ยอมแพ้ไม่ให้ท้อถอยเพื่อที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ให้ได้ เช่นเดียวกันนะครับในสังเวียนชีวิตเราก็ต้องพร้อมที่จะต่อสู้กับทุกอุปสรรคทุกปัญหาที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเช่นเดียวกับบัวขาวบัญชาเมฆราชันแห่งสังเวียนในวันนี้บางอ้อเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเรื่องราวในชีวิตของเขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับท่านผู้ชมทุกท่านลุกขึ้นมาต่อสู้ กับทุกปัญหาในสังเวียนชีวิตครับสำหรับวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคง ถึงบางอ้อสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บางอ้อเสาร์หน้า พบกับการกลับมาของบางอ้อกู๊ดทริปครั้งที่ 5 กับการพาผู้โชคดีจากทางบ้าน และแขกรับเชิญสุดพิเศษ จะสนุกสนานและสวยสดงดงามขนาดไหน ถึงบางอ้อเสาร์หน้า
เฮ้ย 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 เดี๋ยว เฮ้ย เวทีมวยไม่ใช่หน้าเวทีหมอลำ เขามีกฎกติกา เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวตั้ง
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมเลยอะเรามีโอกาส
ต่อยไม่เข้า
เรามีโอกาสจะตอบโต้เขาบ้างได้ไหมครับ
ได้โหเมื่อกี้โดนไปหลายหมัด
โดนใช่ไหม
โดน
โอ้ย
ตากล้องกับเชือก